ต้องขึ้นไว้ก่อน โอ้หม้อแปลงอะไรก็มีศาลาก็มี
โอ้นั่นไง ลุงอยู่บนหลังคา
เรียบร้อย
โอ้
นี่นะคะเข้าไป
นี่ค่ะอันนี้อันนี้ศาลาอะไรเนาะ
มาแล้ว
โอ้
<laughs> ได้จังกึม
นี่ค่ะลุงอยู่บนหลังคาเลยค่ะ
นี่นะคะโอ้โห มาแล้วมา
สวัสดีค่ะลุง
เออ ลุงอะเอ็ดเป็นบดยังวะ
เพื่อนนะคะอยู่ที่นี่
ไม่มีอะไรวะ
นี่ละ
โอ้โหป้าก็อยู่ตรงนี้เอง
โอ้โห เราไม่ได้มาซะนานเนาะ จอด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  โอ้ยค่ะค่ะ มาถึงแล้วนะคะ
มาแล้วมาแล้วผู้สาวผู้สาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอาพี่เย็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่
อยู่คนเดียวมาหลายวัน
อ๋อ
อยากกินเอาก่อนมาเด้อ
ป้าก็มา
กินเอาก่อนมา
มาถึงก็โอ้โห
สวัสดีค่ะ
อยากกินแต่ว่าง
เจอก็มาป้ากินส้มตำพอดี
ไม่รู้จัก พี่ละวันเขาไม่รู้จักใครไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลยไปซะนานเลยเนาะ
ไปไม่นานลืมกันซะแล้ว
ลืมแล้วนะคะ โอ้โห
มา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 กินข้าวกับป้านะคะ
โอ้
ป้าเนี่ยทำไมแม่น่ะ
โอ้
ป้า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 
ไม่ได้ไม่ได้ ป้ากำลังกินส้มตำเราเอาผักพายเอาหน่อไม้ต้มมาพอดี
ต้องแสบไปป้าก่อนผู้อื่น
หน่อไม้ก็เยอะนะคะผักพายก็เยอะนะคะแม่ดา เดี๋ยวแม่ดาไปเอาผักพายเนาะ
เดี๋ยวบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
มาเมื่อไหร่
โอ้บักนาว
โอ้โห
เดี๋ยว
ไม่ได้ยินเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันแมน
โอ้
มันแมนเหรอ
เดี๋ยว
บักนาวแม่
เดี๋ยวเอาหน่อไม้เอาผักพายมาให้ป้ากิน
ดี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 โอ้แม่ติ๋มไม่ได้
เอาหน่อไม้มาหน่อไม้ต้มมา
หน้าเนี่ยว่าบาปเป็นบ่เอ็ดบาปไปบ่
โน่นเอาผักมาไม่มีผักเข้ามาแล้วนู่นป้าผักเนี่ยป้า
มาแล้ว
นี่ไม่ได้เอาผักมาแล้วล้างเลยไม่ได้
มามากินแต่บักฮุงแล้ว
ไปผักไป
โอ้กินแต่บักฮุงพอดี
เขากินมาเป็นเด้อแต่ว่าแต่ว่าลูกกินก็ได้เขากินมาเป็น
ไม่ได้มาพอดีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผักเก็บมาใหม่ๆสดสดผัก
ไม่ได้นะคอยอยากรับ
กินตีนนี่จากกันระบาดเนี่ย
จ้า
กินได้ได้กินได้ได้ได้แปดนาที
จ๋าจ๋า ต้องเด็ดห่าง
ไปสมัครเลยนะ
ปลูกข้าวหนอง
ป้านี่ป้าบ่ค่อยกินบ่
แล้วมันใช้แล้วมัน
กินกันใหม่ต้อง
ลำเจ้าป้า
ล่างแล้วบ่นะ
ยังจะไปล้าง
เดี๋ยวที่เป็นดินไว้น้อยพี่สาวจะไปปอก
โอ้ยกินข้าวดีไปแล้วค่อยแง่ดี
ไม่ได้นี่อันแม่มาต้อยให้เงินค่ะ
ยำพวกพวก
อย่างเงี้ยเนาะ
โอ้ยมันโดนแดดเนาะมันโดนแดด
มาเยอะแยะเลย เต็ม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 
ป้าพระเจ้าไปเมาอัน ร้าน
อยู่คนเดียวมา
สวนกล้วยมันมาก
ด้วยนะคะแม่ทินแม่ดาค่ะนี่นะคะหอบมาเยอะแยะเลยนะคะ
กล้วยขึ้นมา
กล้วยแบบเต็มเลยดีจังเลยนะคะ
เขาเราเห็นจังไดกินสิเบิดเนาะ
เจ้าห้องปี
มันเดือดร้อนเนี่ย
กล้วยสาไป
เป็นกล้วยส้มกล้วยสากล้วยบัวซี่กล้วยหนึ่งกล้วย
จังแล้วคนเห็นแม่นี่
นี่แต่เรื่องนี่แต่เรื่องกล้วยนี่แต่เรื่องกล้วยกล้วย
กล้วยปิ้ง
กินตีเบิดก่อนข่อยซะเนาะ
ก็ธรรมดาแล้วเนาะ
ดูมองไปโทรศัพท์ที่นะน้ำลายเต็มจอ
ให้ถือกล้องให้
กินตีเบิดก่อนกันซะเนาะ เอาเล่งตีนมาอยู่ได้เดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นกินตีนเบิดก่อนซะ
ป้ามาตีน
กันเหลือไว้อยู่เพราะว่าเบิ่งชีวิตเท่าไหร่บ่เขามีรสชาติเป็นไหน
อ๋อเลยมาตีน
ก็เลยรสชาติรสเปรี้ยวไปหายอยู่
บายชีวิตข่อยมีสีสันที่สุดแล้ว
หวานไหมป้าตัวหวานไหม
เพราะว่า
ไม่ได้ใส่
ต้องใส่อยู่แต่ว่าใส่ไม่เยอะไง
ไม่ได้ใส่
ใส่อยู่แต่ใส่ไม่เยอะ
นิดเดียว
มันจะตัดนัวพอดีแต่ได้พอดีแต่ถ้าใส่เยอะมันจะหวานมากเลย
ค่ะ
มันก่อนแล้ว
อืม
ถูกแล้วโอเคลุงทักทายลำ
เอาหาว่าอะไรมีแต่บักเกียกับบักนาว
น้องเอาให้กับปฏิเสธเบิ่งไงไม่เอาให้กับปฏิเสธ
แต่บักเกียกับบักนาวเบ้อติดบอลมัน
ใครขนม
เริ่มให้มันมาของแซ่บฉันน่ะมาแคบหมู
ยังหน่อยก็ยังมีเหงา
มันเหนื่อยอยู่
มันสิกินได้อยู่บ่เฮ้ย
น้ำพริกมีก่อน
มันสิกินได้
ได้เอาลองเบิ่ง
ไม่ใช่พ่อกินหมูสุกก็มาได้กินได้
นั่นก่อนนั่นพริกก็นั่นก่อนช่อง
นั่นแหละช่องจะได้นั่น
ช่องมันยังบอกต้องบอกไป
ที่จะเป็นยัง
ตอนนี้แอดชิดสิงห์ต้องคายนะทุกท่าน
ลูบา
เอาคำดีๆเอา
คำดีๆ
นี่นะคะพอมาถึงก็คือ
ตาแดง
คือพ่อนะคือพ่อพี่ชายกินยังก่อนวาซาบิ
ว่าจะบีกับพญายพงษ์
โอ้กันว่า
ทั้งหนมน้องเพชร
นะ
บักพริกว่า
น้องเพชร
แล้วเราซาบิใหม่กันเริ่มมองเนี้ยกินแล้วใส่เก้าๆหลาย
ให้ปากเลยเนาะ
เสียบบ่ล่ะ
โอ้แสบ
ก็พักอันนั่นพักคะนั่น
ทำไมเอาพักหนึ่งบัดดีป้า
มันเข้ามากินกินเองก็ได้วะ
นั่นแหละถ้าผู้อื่นป้อนมันเราบ่ได้กินแนวแซ่บจังว่า
กินกับแกงหน่อไม้เนาะผักอะไร
ขอซ้อมได้ป่ะ
โอ้ยกินกับป่นเด้อนะมันแซ่บ
แกงหน่อไม้ก็
เขาเจ้าเรากินยังไงข่อยกินบ่เป็นไหม
เนี่ยนี่ที่แกกันใหม่เนาะ
เดี๋ยว
ตำหุ้งกินมาเป็น
กินกับแกงหน่อไม้แล้วแซ่บปนปนโป๊ก
ว่ามันแบบนี่บ่ได้หลายเนาะ
ผู้ใดเพชรก็มีกองข้าวเหนียวเด้อค่ะเอานี่กองข้าวเหนียวมานั่ง
แม่ดาก็เอาข้าวเหนียวมา
ใส่มีอันแก๊สสีซึ่ง
เออผ้าที่เบิดเป็นต้องฝาก
น้องมดอยู่แล้วค่ะ
สูงเกินเทิน
ไว้ระบายอากาศช่วยตดแล้วกันล่มล่มตดมันจะออกมาทางด่านป่าเขาร้านกาแฟเจ้า
โอ้ย
คิดเอไป เบิร์ดคิด ไม่รับกินไม่รับรสไม่รับเสียงยังไงเลย ของนางบอกว่าติสา คุณพุ่น
บรรยากาศดีแบบนี่นะยูทูบเปิดแล้วไปนั่งเต็มร้านกาแฟเจ้า
นี่สีอีกนี่สีหน่อยเนาะ
ที่พานางเลยกันแล้วท่านอยู่เปิดไปนาง
มือละจักบาทป่ะ
ไวไฟพี่เด้ป่ะต้องไวไฟพี่เด้
แล้วถ้าไม่มาที่ตรง
กาแฟมือละจักแก้ว
เขาเคยเคยไปกินนะ
ไม่
รอบละแก้ว
มันก็มาแก้ว
กาแฟรหัสบายบายอยู่ในใต้บิน
อืมเราก็ซื้อกาแฟแก้วหนึง
เออ
บินหนึ่งก็เล่นได้ประมาณ ตีไปเลยชั่วโมงหนึ่งครับ
แต่ว่าอันมันไม่มีขาจรที่บาทไม่ได้ขาเป็นรักนะ
ไม่ได้ขาประจำ
เป็นพินเดียวก็จำเป็นจนแต่ว่านั่นเลยเลย
ไม่มันเราต้องตั้งรหัสไว้มันจะรันตลอด
บอก
รหัสนี่รหัสนี่เล่นได้ชั่วโมงหนึ่ง
แม่มาลูก
รหัสนี่เล่นได้ชั่วโมงตัดรอบบินนะ
เออแต่การขนาด
แมนพยา
ก็คืออันนี้แหละก็คืออเมซอนนั่นแหละ
เอาเรามาใส่เนาะเขาเจ้าก็ติดคนละกล่องอยู่
เขาเปลี่ยนทุกชั่วโมงเลย
เป็นรหัสน่ะ
เออรหัสมันเปลี่ยนทุกชั่วโมง
มันจะรัน
เอาเป็นตลอดก็ได้
ตามบินตามบิน
มันจะรันรหัสให้ใหม่ตลอด
เมากาแฟเลย
กินทั้งวัน ชั่วโมงละแก้ว
เพราะว่าของเขาอยู่ไกลดิเขาก็จะมาเอากาแฟอยู่ไปไฟอยู่หลังกาแฟนั่งตรงเป็นดาวแล้ว
อเมซอนมันกัน ชั่วโมงละเทือ
เอาฝนตกอีกแล้วบอก
เปลี่ยน
ใหม่สวัสดีค่ะ ไปแล้ว
มันจะรันมันจะเปลี่ยนของมันตลอด
อยู่หน้ารถหรือเปล่า
เราตั้งไว้เลยชั่วโมงนึง
ในการในการ
จ้าข่อยเอามาหลายเถอะได้แม่ต่อย
ทีนี้ก็ขอจบ